เข้าคลองชัยนาทอยุธยา และฝั่งตะวันออกเข้าคลองชัยนาทป่าสัก เพื่อรักษาระดับน้ำที่ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยา ซึ่งวันนี้ระบายน้ำอยู่ที่ 1,998 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ขณะที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี ระบายน้ำเพิ่มขึ้นเป็น 40 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน และได้แจ้งเตือนพื้นที่ 7 จังหวัดท้ายเขื่อน คืออุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี และสุพรรณบุรี ให้ระวังน้ำท่วมด้วย ซึ่งพื้นที่นอกคันกั้น ก็เริ่มได้รับผลกระทบแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณน้ำตกเก็บในเขื่อนเกิน80%ของความจุอ่างจำเป็นต้องพร่องน้ำในเขื่อนเตรียมรับน้ำเหนือและน้ำฝนระลอกใหม่ ที่คาดว่าจะมีฝนตกชุกอีกระลอกในต้นเดือนหน้า ซึ่งน้ำที่ปล่อยจากเขื่อนจะไปรวมกับน้ำที่มาจากคลองชัยนาทป่าสักเหนือเขื่อนพระราม 6 จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ แล้วไปดูเรื่องของการระบายน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาและป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ซึ่งตอนนี้ยังทำให้น้ำในคลองย่อยหลายเส้นนะคะ หลายสายในอำเภอนครหลวง ซึ่งรับน้ำมาจากจังหวัดลพบุรีเริ่มเอ่อล้นเข้าท่วมนาข้าวค่ะ ชาวบ้านต้องเร่งเก็บเกี่ยวข้าวหนีน้ำท่วมถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่โตเต็มที่ก็ตาม ติดตามจากคุณเพียรชัยสมจันทร์ค่ะ เชิญค่ะ
ครับแม้อำเภอนครหลวงจะยังไม่ถูกประกาศเป็นพื้นที่เขตภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับ แต่การระบายน้ำของแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำลพบุรีก็ส่งผลให้คลองละหารซึ่งอยู่ด้านบนของผมด้านหลังของผมนี้นะครับ มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและคลองนี้เองจะส่งน้ำไปยังนาข้าวในพื้นที่อำเภอนครหลวงครับทำให้ขณะนี้นาข้าวกว่า 15,000 ไร่เริ่มได้รับผลกระทบครับ ชาวนาตำบลแม่ลาอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเร่งเกี่ยวข้าวกว่า 53 ไร่เพื่อหนีน้ำท่วมแม้ข้าวจะยังไม่แก่เต็มที่แต่ระดับน้ำในคลองละหารเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทันทีที่เขื่อนพระราม 6 เพิ่มการระบายน้ำเป็น 433 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีผ่านไปเพียง 2 วันน้ำในทุ่งเพิ่มขึ้น 60 เซนติเมตรชาวบ้านเกรงว่าน้ำจะท่วมข้าวเสียหายเพราะลงทุนไปแล้วมากกว่า 150,000 บาทไปฟังเสียงของชาวบ้านครับ
แล้วเนี่ยทำปลายกรกฎาเนี่ยทำที่3 กรกฎาเนี่ย
ก็ตอนนี้ข้าวยังไม่สุกดีเลย
ไม่สุกดีเลยเนี่ยถ้าฉันทำจะไม่ห้ามฉันนะฉันทำฉันไปแล้ว
แล้วน้ำก็เข้ามาเลย
เนี่ยวันนี้เข้ามาเนี่ยจะเต็มแล้วฉันก็ทนว่าคงไม่ขึ้นมากก็ทนมาหลายวันแล้วก็ไม่เกี่ยว
ล่าสุดกำนันตำบลแม่ลาพร้อมด้วยนายกอบตแม่ลานายกพจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงพื้นที่สำรวจครับเตรียมแผนเสริมคันดินในจุดลุ่มต่ำตลอดความยาว 3 กิโลเมตรเพื่อรักษานาข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยวอีกกว่า 15,000 ไร่ในอำเภอนครหลวงซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาอีกไม่เกิน 1 เดือนจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จทั้งหมดแต่หากระดับน้ำทั้งป่าสักลพบุรีและเจ้าพระยายังคงเพิ่มขึ้นย่อมส่งผลต่อทุ่งนครห หลวง หากน้ำท่วมจะมีมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า 70 ล้านบาทครับ อย่างไรก็ตามน้ำจากแม่น้ำป่าสักจะไปรวมกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่วัดพนัญเชิงวรวิหาร ย่อมส่งผลให้พื้นที่ท้ายน้ำโดยเฉพาะจุดบรรจบของแม่น้ำทั้งสองสาย ตั้งแต่อำเภอพระนครศรีอยุธยาไปจนถึงอำเภอบางปะอินจะมีน้ำเพิ่มขึ้นตามประกาศของกรมชลประทานครับตั้งแต่ 1 เมตรถึง 1 เมตร 50 เซนติเมตรประชาชนที่อยู่ริมน้ำเองก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือและระวังครับ ครับอย่างไรก็ตามต้องติดตามว่าการสร้างแนวคันดินจะช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมนาข้าวได้หรือไม่ครับแต่ขณะนี้เองเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็ยังมีการระบายน้ำอยู่ที่ 40 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันครับดังนั้นในทุ่งเองก็ต้องเตรียมรับน้ำและน้ำก็จะเข้าในพื้นที่ที่อยู่ท้ายน้ำครับทั้งหมดคือบรรยากาศของการติดตามการเกี่ยวข้าวครับ
ครับขอบคุณครับเดชา
ขอบคุณมากค่ะคุณชัยค่ะ
มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างวันนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในหลายจุดด้วยกันนะครับเราไปดูเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นบนถนนสายน้ำพองพระธาตุขอนแก่นที่บ้านกุด
ค่ะ
อำเภอที่ตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นรถกระบะ2คันชนประสานงากันสภาพพังเสียหายทั้งคู่มีผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ3คนบาดเจ็บอีก5คนสาหัสเลยนะฮะเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลน้ำพองคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนเกิดเหตุฝนตกหนักครับแล้วรถกระบะอีซูซุพยายามแซงรถ10 ล้อขึ้นมาแต่ไม่พ้นก็เลยชนประสานงากับรถกระบะ